แม่นแล้วเจ้าอยู่ต่างประเทศแหม มื้อนี้สิมาตอบเด้อจ้าว่าอยู่ต่างประเทศมีความสุขอีหลีบ่ สวัสดีจ้าพี่น้อง ลุงขับรถมาส่งเด้อจ้า อันนี้เป็นคลิปเก่าเก็บจ้าพี่น้อง ตั้งแต่ต้นปีจ้า ต้นปีที่แล้วนำจ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินเลี้ยงกับพี่ๆคนไทยเด้อจ้า เจ้านายลาวขายกิจการจ้าพี่น้อง ลาวก็เลยถือโอกาสนี้เลี้ยงส่งแล้วก็ปิดกิจการ แล้วก็ชุมนุมปาร์ตี้คนไทยนำกันจ้า นี่แหละจ้า คำตอบที่ว่าเป็นหยังความสุขต้องอยู่ที่ต่างประเทศอย่างเดียว มันบ่แม่นเด้จ้าพี่น้อง คนอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนี่ จะว่ามีความสุขมันก็บ่แม่น หลายๆคนอาจต้องเจอปัญหาที่แตกต่างกันไป บ่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพ ปัญหาครอบครัว ปัญหาเรื่องการเงินเนาะจ้า แต่ว่าได้มาพบปะสังสรรค์คนบ้านเดียวกันแน่ เว้าภาษาเดียวกันแน่ กินคล้ายๆกันแน่ วัฒนธรรมคือกันแน่ มันก็อุ่นใจแล้วก็มีความสุข หายคิดฮอดบ้าน หายคิดฮอดคนทางบ้านที่เมืองไทย บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าก็มีเด้อจ้า แต่สิ่งที่ปายาได้นำเสนอเนาะ กับความสุขของปายาคือเข้าป่าพี่น้อง คนเฮาไกลบ้านไกลเมืองหากิจกรรมเฮ็ดเนาะจ้า จะได้บ่ต้องมาจมปลักคิดฮอดแต่บ้าน คิดฮอดแต่คนทางบ้านจ้า เฮาก็ต้องหากิจกรรมเฮ็ด ผู้ใดมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจ้า บางคนเพิ่นก็บ่ได้มักไปเก็บเด้อจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดเก็บเบอร์รี่น่ะ ผู้ใดมักอิหยังก็เฮ็ดอันนั้นล่ะพี่น้อง โดยเฉพาะบ่ต้องนำความเดือดร้อนอิหยังให้คนอื่นจ้า ปายาถือว่าโชคดีเด้อจ้า อยู่เมืองเล็กๆนะจ๊ะ คนไทยอยู่นี่ประมาณ 10 กว่าคนจ้า อย่างมื้อนี้มาก็มากันเกือบครบจ้า แต่ก็มีบางคนที่เพิ่นกลับไทยนะจ๊ะพี่น้อง บ่ได้มาจ้า อย่างที่บอกจ้า อยู่เมืองเล็กๆเด้อจ้า รู้จักกันทุกคนจ้า แล้วก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่าชุมชนนี่บ่มีแบบอบายมุขนะจ๊ะพี่น้อง ต่างคนต่างอยู่ มีเวลาก็มาคุยกันเด้อจ้า มาสังสรรค์กัน โดนๆเทื่อจ้า ร้านนี้เป็นร้านที่สองที่พี่เพิ่นขายเด้อจ้า ร้านแรกปายาก็ได้ไปเฮ็ดนำจ้า ร้านที่สองนี่ลาวก็เอิ้นคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง ก็ได้มาเฮ็ดนำลาวทั้งสองร้านเลยจ้า ปายาก็แค่เป็นเด็กเก็บกวาดล้างเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> บ่แม่นแม่ครัวจ้า ลาวมีแม่ครัวประจำอยู่แล้วจ้า พี่ที่ลาวจับเส้นขนมจีนเมื่อกี้นะจ้า เบิ่งคนซ่างก็ซ่างอีหลีเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้า ขนมจีนน้ำเงี้ยวจ้า มื้อนี้จ้า ลาวปิดร้านนี้ ลาวจะไปเปิดร้านอยู่ในเมืองอย่างที่บอกจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง คนเฮาเนาะ ต่างจิตต่างใจต่างที่มาเนาะจ้า ได้มารวมตัวกัน ได้เจอกัน ได้ฮู้จักกัน กะถือว่าโชคดีเนาะจ้า แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้า สมัยนี้โลกโซเชียลนี่ติดต่อกันได้ทั่วถึงจ้า เฮาอยู่ทางพี้ คนทางบ้านเฮาคิดฮอด เฮาก็โทรหาได้ตลอดเวลาจ้า นี่ล่ะจ้า ครอบครัวปายา ครอบครัวน้อยๆของปายาที่เมืองไทยจ้า นี่ก็ยังบ่ครบคนดอกจ้าพี่น้อง บางคนก็ไปโรงเรียน บางคนก็ไปเฮ็ดงานจ้า ขาดอยู่สี่ห้าคนจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ